เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก สอง เดือนกับ Food News
รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น YingSak Food Variety
Now you can see that everything is perfect on my table already. The name of this menu we call mixed seafood stir fry with chili paste and preserved egg. คุณผู้ชมทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วนะ อยู่บนเตาบนโต๊ะนี่ ชื่อเมนูนี้นะคุณผู้ชม รวมมิตรทะเล ผัดน้ำพริกเผาใส่ไข่เค็ม
คุณจะอยู่ส่วนใดของโลก จะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน หากว่าคุณคิดถึงบ้าน แค่คุณปรับสัญญาณ television ให้ชัดเจน เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทย อร่อยไปให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับรองไม่ยากเย็น อร่อยไม่ใช่เล่น YingSak Food Variety
First, we have to use a very good quality oil. Today I use Nutriben Emerald Oil. ใช้น้ำมัน Nutriben ใส่ลงไปก่อนนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็กระเทียมสับ chop garlic. Before you start to fry, you have to make sure that you ready prepare your rice and everything finished already, because this uh, menu we have to serve hot immediately after you cook. ต้องแน่ใจนะคุณผู้ชมก่อนจะลงมือผัดเนี่ยข้าวปลาและโต๊ะสำรับพร้อมแล้วเพราะว่ามันต้องรับประทานทันทีที่ผัดเสร็จนะคุณผู้ชม กระเทียมสับ garlic chop and bird eye chili อืมเผ็ดแน่นอน แล้วก็ผัดสองอย่างซะก่อน
เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทยอร่อย
Fry just a few second minute, then you can feel that a very strong spicy smell, and then you add all the seafood. ผัดแค่ได้กลิ่นฉุนๆนะคุณผู้ชม เราก็ใส่พวกรวมมิตรทะเลลงไป อันนี้เป็นปลาหมึก squid, prawn, fish and mussel, New Zealand mussel หอยนิวซีแลนด์หอยแมลงภู่ตัวเบ้งๆ มีปลา มีกุ้ง or any kind of seafood that you can find. This is a very spicy and full of uh, chili and garlic, can kill the fishy smell. This is a very clever for Thai people to cook the seafood. เป็นความชันฉลาดของคนไทยนะคุณผู้ชมนะ เผ็ดเผ็ดฉุนฉุนๆแบบนี้มันดับกลิ่นคาวได้ดีดีนะคุณผู้ชม แค่นี้ Chili paste that you use for your ต้มยำซุปน้ำพริกเผา เราไม่ใส่น้ำไม่ใส่อะไรนะ I'm not add any water because uh, seafood contain a little bit moisture already. พวกของทะเลมันก็มีน้ำเล็กๆแล้วนะ เราก็จะไม่ใส่ลงไปนะคุณผู้ชมมันมีอยู่ในเนื้อสัตว์อยู่แล้ว Egg yolk from the preserved egg ไข่แดงจากไข่เค็มนะคุณผู้ชมนะ Soybean sauce Healthy Boy brand just a few drop and please don't forget this one mushroom vegetarian sauce ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งซอสเห็ดหอมหน่อยหนึ่งวันนี้ใช้ตราเด็กสมบูรณ์นะคุณผู้ชม อันนี้ไม่ใส่นะอู้ตายความอร่อยหายไปเยอะเลยนะคุณผู้ชม แต่ and then a pinch of sugar น้ำตาลทรายนิดหนึ่ง Don't forget sesame oil น้ำมันงา แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคุณผู้ชม
ไทยไทยอร่อยไปให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับรองไม่ยากเย็น อร่อยไม่ใช่เล่น Yingsak Food Variety
When all the seafood is ready cooked, now the last step, you add the fresh chili and spring onion, then finish. So easy, right? ก่อนที่จะยกขึ้นกับพริกชี้ฟ้าและต้นหอมหน่อยหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ แค่นี้อุ้ยก็มีความเป็นไทยไทยแล้วนะ It look like really Thai dish. Perfect, perfect. Ready serve now. พร้อมจะรับประทาน ก็มีจานข้าวเตรียมมาซะ เสร็จแล้วก็จัดการตักใส่จานให้ดูสวยงาม เนื้อปลาสักชิ้นหนึ่ง ปลาหมึกสักชิ้นหนึ่ง ข้าวสวยร้อนๆนะคุณผู้ชมนะ
ชัดไหมกับเมนูไทย
หอยแมลงภู่ ปลาหมึก โอ้แม่เจ้าน่าทานมาก กุ้งจากกุ้งกุ้งอยู่ไหน กุ้งตัวโตๆ หอยอีกสักตัวหนึ่งได้ไหม อือหือ จานนี้นะ ถ้าอยู่ที่ยุโรปฉันว่าต้องหลายบาทแน่นอน หรือถ้าสั่งไปทานเปล่าๆนะ สิบ ยูโร up แน่ๆเลย น่ารับประทานมากเลย It look nice, is it? Why don't you try it now?
คุณจะอยู่ส่วนใดของโลก จะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลก อย่าลืมมาทักทายกัน หากว่าคุณคิดถึงบ้าน แค่คุณปรับสัญญาณ television ให้ชัดเจน เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทยอร่อยไปให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น YingSak Food Variety
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท YingSak Food ดอท คอม